ธัญญ่าฟาดกลับแจ๊สชวนชื่น สิบ ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง ไม่ทนเล่นลามถึงสามี ธัญญ่าฟาดกลับแจ๊สชวนชื่น เป็นคู่สามีภรรยาสายฮาสำหรับตลกชื่อดังแจ๊สชวนชื่นกับแจงปุณณสา ล่าสุดทั้งคู่ได้ควงกันมารายการดังซึ่งมีธัญญ่าธัญเรศ ไอดอลภรรยาหลวงเป็นพิธีกร ก่อนหน้านี้ธัญญ่ากำลังมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของนักศึกษาสาวที่เข้ามามีปัญหาพัวพันในครอบครัวจนเป็นข่าวโด่งดัง งานนี้เจ้าตัวเลยได้ถามแจ๊สตรงๆว่ามีเรื่องแบบนี้บ้างไหม ซึ่งแจ๊สยอมรับตรงๆว่ามันก็มีบ้าง แต่ตั้งปรัชญากับตัวเองแล้ว ด้านธัญญ่าก็รีบลุกขึ้นเท้าเอวแล้วถามแจ๊สว่า มีแล้วอยู่เป็นหรือเปล่า แจ๊สบอกว่าช่วงแรกก็อยู่เป็นแหละ แต่พักหลังอยู่ยาก งานนี้ถึงกับฮาจนนั่งไม่ติด เมื่อธัญญ่าต้องมาสัมภาษณ์คู่สามีภรรยาสุดฮาแจ๊สชวนชื่น กับแจง แจงจิตภรรยา รวมถึงเรื่องสามีไปมีคนอื่น ธัญญ่าถึงกับต้องเค้นถามแจ๊ส เคยมีคนอื่นจริงไหม แจ๊สยอมรับก็มีบ้าง ธัญญ่าถึงกับลุกขึ้นยืนเท้าสะเอวจี้ถามว่า มีอยู่แล้วอยู่เป็นหรือเปล่า แจ๊สตอบเสียงอ่อย ตอนแรกก็อยู่เป็นแหละ แต่ช่วงหลังน่าจะอยู่ยาก สร้างเสียงฮากลางรายการ ด้านธัญญ่าถามแจงต่อบ้าง แล้วแจงจับได้ไหม อยากรู้ส่วนตัว ไม่มีในสคริปต์นะ แจงเล่าเหตุการณ์ จับได้ตอนนั้นมันก็เช้าแล้วทุกที แจงจะเป็นคนไปที่วงทุกงาน เขาก็ห่วงภรรยา บอกไม่ต้องไปหรอกเดี๋ยวก็กลับ เราก็เชื่อสามี เขาบอกให้นอนเราก็นอน แจงเล่าต่ออีกว่าตื่นมาเจ็ดโมงสามีก็ยังไม่กลับ โทรหาทั้งวงไม่มีใครรับโทรศัพท์เลย พอเจอก็ไม่มีใครพูดอะไร ถามแจ๊สก็บอก กินอยู่ที่ร้านถึงหกโมงไม่มีอะไรเลย โทรหาเพื่อนจะติดต่อเจ้าของร้าน เพื่อนบอกไม่ต้องถึงเจ้าของร้าน เพื่อนเช็คให้ห้านาที โทรกลับมาบอกเลย ฟังดีๆนะ สามีมึงเอาผู้หญิงที่ยืนข้างๆเวทีตั้งแต่เที่ยงคืนครึ่ง แล้วก็ออกไปกับผู้หญิง ตีสามก็ไปอยู่ที่ม่านรูด ม่านรูดนี้ รถทะเบียนนี้ใช่ไหม รถตู้ เหตุการณ์นี้ไม่ใช่ครั้งแรก มันมีครั้งแรกที่อุบล ที่เราไม่ได้ไปอีก ธัญญ่ายังขยี้ต่อ ถามแจงแล้วจัดการยังไง แจงบอกว่า จัดการอีนี่ก่อน ชี้ไปที่แจ๊สสามี อีนี่ตัวต้นเรื่อง กะจะไปเล่นอีผู้หญิง แต่อีผู้หญิงมันเงียบไง ไม่เหมือนของพี่ แจงพูดแบบนี้ ทำเอาอ๋อมสกาวใจพิธีกรร่วมรายการถึงกับลุกขึ้นเอามือปิดปาก แจ๊สถึงกับบอกเอาแค่มึงกับกูไหม ส่วนธัญญ่านั้นไม่ต้องพูดถึง เพราะเด็ดขาดอยู่แล้ว งานนี้เล่นเอาคนดูถึงกับหัวเราะลั่นกันเลยทีเดียว